แซ่บกินหอนๆแซ่บฮะ
เอาเย็นก่อน
เอาบ่
เออเอาไว้ให้ข่อยเด้อกระตุกหันเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อของ
ที่เอาไว้เมื่อหายน้ำกระตุกเป่า
บัดหากินอีกแบบใหม่
เอาไว้นี่เด้อ
แล้วใส่ถุงไว้ให้เด้ออีกแล้วเด้อ
แบบใหม่ละแบบ
เมื่อหายน้ำ
กินยำมาเด้
สบายดีพี่น้อง ออเดอร์ให้พ่อเพชรกับสาวมน
เอาเด้อ
ยำเขาก็ขายเด้อพวกกุ้ง
พี่น้อง
เอาเด้อ
พวกยำกุ้งยำ
เอาไอ้เจ้าซีมน้ำผมอะไรได้ซีมเบิ้ง
ยำเราก็หลาย
ปลาหมึกยำหยัง
เออเอาให้เราซีมเบิ้ง
หลายเราให้ถึกๆได้
ยำกุ้งยำหยังเด้
ยังมน
ซิมนะแม่
อตำหอกหู
เอาเอานี่เอา
ซิมมันเด้อฮะ
ไอ้ซีมเบิ้งนี่
โอ้มาให้ชิมหลายแต่นี่
เออเอา
กิน
นะ
ไปรด
นะ
โลดกินโลด
กินน้ำกัน
อืม
กินน้ำกัน
เออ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 
เอาพักมาแม่ท้องเอ้ย
อืมซิมือพยายวัน
ผลไม้ผลไม้
อืมฮ้อ
อืม
กินเลยสิได้
นนี่แหละ
อืม
อยาก
ฮ้อนอีหลากิน
ฮ้อนเด้อ
ได้บ่พักนะ
บ่ลูก
อืมอืม
พักกับกิน
กิน
อืม
ท้อง
อ๋อพี่น้องสุดยอด
ได้บ่พักนะป้า
กินไหมล่ะ
ฮ้อนแล้วก็แซ่บอยู่
เบิ่งบิดมาด้วย
ร้านบอก
ปิ้งใหม่ๆเลยเด้อ
ร้านบอก
บิมาหน่อยหนึ่ง
บีบ่ได้แม่ฮ้อนแห้งคือหยังนี่เจ้าบ่ายเบิ่งบีบ่ได้
อ๋อไม่เท่า เราก็ยังงงมัน
โอ้ยัง
อืม
ยังว่านะ
หอนอยู่
ยังฮ้อน
ลูกคือร้านร้านเขาก็สิถามว่า
ลวกปากเลยมันเออ
ตกใจอยู่
ปากปาก
เขาก็
อืม
น้อยเนาะ
อืมอืม
ต้องไม่ทิ้งนี่นั่นมัน
อืม
ยังเข้ากันครับ
เราเพชรอ่ะมันมีพริกไทย
อืม
บ่เผ็ดพริกเด้
นี่
บอกกินเรื่อยๆอยู่อันนี้
นี่สูตรของมันน่ะ <coughs> โอ้ยไอ้เลยมัน
อืม
เอาเพิ่นจะไปใช้บ่เนี่ยครับ
ไปใช่นะเขาเพื่อนอีกแล้ว
โอ้ยแม่กับลูกนี่ก็ได้
อืม
ไม่ยัง
บ่
คนแล้ว
ไอ้มาบอกเลย
เด็กเด็ก
มันหยด
อืม
แปมเปิดเพิ่นมันโยดมันมันเด็กน้อยเนาะ
อ่า
เพิ่นก็เลยนั่นเออ
ไอ้ไอ้มันไปใช้สีคำบอลไปใช้สีคำบอล
บ่จักดอกเบิ่งซื่อๆเล่นนำมันซื่อ
ดูหันบลาสีคำบอล
อยู่หั่นละ
อยู่ในหั่นแหละ
อืมนั่นบ่นั่นลุงก็เลยออกมาบอกเลยให้ไปทายไปหยังไงมัน
อืมเอาอย่างห่อนเด้อ
อืมฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนครับ
อืมอืม
ลวกปากไปคำหนึ่งเลย <laughs> กัดปวดเลย
ขอบใจขอบใจอ๋อโต
แบบ
แซ่บ
อืม
เพื่อนอยู่นี่บ่เจ้า
นี่
อยู่รับเจ้าคุณ
เรื่องเล่าผม
เออเพื่อนนางเท้า
แต่ว่า มาเล่นน้ำนางสาว
มาเล่นมาขายของน้ำเรา
โอ้
มาขายของเพิ่น
อืมอืมนี่ต้องซื้อนี่แหละหาลูกไม้ในมือมือนี่
ผม บ่มีเพื่อนดอกอยู่นะแม่น่ะแม่คอยนะคุ้มคอยนะอยู่ไทยพุ่น
เอ อ บ่
อืม
อืมเฮ็ดอยู่มันใหญ่มาเรื่อยอยู่นี่นะ
มันเลย
แซ่บได้ไหมหน่อยเนาะแซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ไอ้
อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บ
มันมีความเปรี้ยวความแบบว่าแซ่บของไส้กรอกอะไรนะ
อืม
เขามานั่งอยู่กับลูกกับหลานพี่น้องเอ้ยบ่ม่วนอยู่เพื่อนกันละ
แซ่บสุดอันนี้นะ
กินจะห้องไปเลยมาออกมาดิพุ่นเส้นลายมันแซ่บเนาะ
เบิ่งพี่น้องให้
ไปลอง
มาดิน
สอง
กินละ
น้ำเขามาแล้วเขาก็เห็ดให้เห็ดนี่ให้กิน
อืม เป็นกับข้าวกันค่ะ
อันนี้มันเป็นซ้ำออโต้พอดีมัน
เดี๋ยว
จักปี
ร้านมาสั่น
ไปซื้อนะห้อง
จักปี
โอ้ลูก
ผมไปซื้อนะกับ
จักปีเนี่ย
นั่นเด้อเด้อท้องเด้อ
สี่ปีนี้เลยนี่
พอดีเรามาได้เพื่อน
สี่ปี
อืม
มันกินได้บ่ใส่กรอก
นางดาวก็น้ำ
ได้
ลูกเรา
น้ำน้ำ
เอานี่แหละป้อน
มีลูก อืม
อืม
ลูกหลงอะไรเนี่ยค่ะว่าแม่นลูกหลงบ่เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวอยากได้เนาะมาเนาะ
งานหน่อยให้มาทาน
ใครก็อยากได้อยากได้บ่ได้ให้แล้วเลี้ยง
ฮ้อนเด้อพี่น้อง
ไปดัง
เนี่ยเด้
เฮียนเจ้าก็อยู่บ้านในนี่เลยบ่ได้
หวานลังหนึ่ง
เจ้าก็อยู่บ้านนี่เนาะ
อยู่สวรรค์พี่น้อง
เม็ดพันไปอ่ะ
โอ้อยู่สวรรค์
มาเช่าอยู่นี่
มันเขาหลักนี่
อ๋อ
เขาลูกมันอยากมาเฮ็ดงานในนี้
สามสาม
โอ้มาเฮ็ด
หมายว่า
สี่
งาน
ผู้หนึงได้เฮ็ดอยู่ซ่อมซ่อมแอร์หันบัดนี้น่ะยาแล้วยาแล้ว
แก้วแล้ว นั่งหน่อยเอามาให้
มาอยากมาเห็น
อยากมาเฮ็ดอยู่นี้บัดนี้เขาบ่ได้เปิดบัดนี้บ่ได้มา
เอาแก้วอีกสี่แก้วเด้อแล้วน้ำมันนี่
ได้จื้อไปอยู่ซื่อๆ
อืม
ความหมายอยู่ใกล้ๆมาเฮ็ดงานอยู่นี้
ปวดไปโทษ
นะ
บ้าน
ดีอ่ะอยู่เนี่ยก็ดีกันมันบ่แพงค่าเช่า
ไปโพด
พออยู่
ก็อยู่อยู่
อืม
โอเค
เออว่ะอยู่ไปที่ก่อนว่ะ เอาแดนไปเบิ่งดิน
แซ่บเด้อเราเฮ็ดเป็นเด้อพี่น้องเด้อ
ดินอยู่ที่นี่ใกล้นี้
ว่าพันมัน
เจ้าไปเห็นงานอยู่พุ่นบ่ไทยบ่
ลูกหลังเลยพี่น้องเด้อ
ไทย ไปขอยแล้วคนไทย
มาเล่นน้ำลูกน้ำหลานพาไปจอกแจ๊ก
เออเจ้าเสียปากเขาจะ
ไอเอฟซีเพิ่นเด้อ
คือมันคนคนทางนี้
ยืมมุกเนี่ยอ้าย
บ่
น้ำตาแตกคนจังหวัดเด้อ
คนสารคาม
ได้อยู่สารคามบ่
ได้เมียเป็นคนลาว
อ่า
คอยจะมาเยี่ยมมาบ้านลาวแล้วก็มาน้ำเมีย
แต่พากันมาอยู่มุก บ้านเกิดที่สารคามแต่ว่าพากันมาอยู่มุก
เออ เออ
มันข้ามมาง่ายอ่ะ
โอ้มันสบายดีนะหมุกนี่
แม่น
แล้วเขาบอกนะมันน่ะลูกหลานแม่นมันก็ว่าจะทำงานไกลหลายหาแถวหมู่แถวที่นี่เขาบ่มีบ่ใกล้ๆนี่
โดย
แต่อึดเพียงหมก
ไปหยังหั่นน่ะ
ค่าแรงก็สูงเหรอ
เออแล้วเออแต่บัดนี้ต่อบัตรเบอร์ก็ง่ายนะ
เอ๊ะ
เนี่ย
เว้าขออนุญาตนำลมกะลิ้นแล้วเอาบ่ได้ได้ข่าวแล้วเอาบ่ได้กับ อุบัติเหตุอุบัติเหตุนะ
อืม
เอาแล้วก็ ตู้หนึ่งกับรถตู้บ่รถหยังตำกันอยู่นี่เลย
อยู่ใจ
อยู่ไสอ่ะ
เอาอยู่ไทย
อ๋อ
เอาหยังเกาะอ่า ไป แล้วก็สักแก้วสักแก้วนี่นะเออ
อืม
ไปเขตสักแก้วนี่แหละ
อืม
เอาแล้ว
รถไฟเหรอ
จ้าฮ้อนแท้
เออปีนี้ก็มีแหละสองพันหกสิบหกโดนนี่แหละ
รถไฟอะเด้
ๆรถไฟ
เคนตกลงทับลง
เออโดนนะโดนก็ตาหัก
ลงพักเด้อ
กินให้หมดว่ากินให้หมดเด้อ
รถ รถ
อืมมันกินมาหน่อยๆก็
ฮะ กินของกินประจำอันนี้ฮะแล้วเขาไปซื้อมานะเดี๋ยวเอานี่ละป่นมันฮะ
เอ อ
เนาะ
เออตัวอื่นบ่กินมันหวานลูกตัวนี้มันกิน
<laughs>
เออ
อืม
เอาอย่างนี้ว่ากินตัวนี้แล้วบ่อยากให้กินตัวพวกอันน้ำอมมาดิ
เออ
มันเสียแขว
นั่นแหละ
อืม อันนี้ก็ใช้แล้ว
สี่ปีอะเนาะขึ้นค่ะตัวน้อยเนาะเอาตัวน้อย
สี่ เออตัวน้อยซื่อๆสาธุ
อืม
พ่อแล้วก็น้อยมาได้สูงกว่า
บุญนะ สาธุบุญบ่ได้ซักยาบ่ได้นั่นบ่ได้หยัง ไปส่งโควิด
ลูกลงมาเลยเนาะไปเขียนอะไร ตามกัน
ลูกหลง
ว่าบางทีอาจ
ไปใช่กันเขามีทายบาลานเนาะ
อาจเป็นเพราะพอมีอายุแน่นำ
เออเขาขึ้นมาร้านแล้วหมดแล้ว
อืมเขาก็นึกว่าล้านนึกว่าลูก
ยังก็
อาจจะเป็นเพราะเราอายุหลายนำอาจเป็นได้ มีลูกมันก็เลยแบบ เจ้าอายุเท่าไรแล้วนาย
โอ้ห้าสิบห้าแล้ว
เออแม่นมีมีเกี่ยว
อันโน้
อาจจะเป็นเพราะเรา
จำกันกัน
ว่าน่าเว้าน่าเกลียดดอกอาจมันเป็นนำเชื่อเราน่าอายุเราหลายนำ
มันก็หัวไป
เออ
แม่นมีส่วนครับ
ใส่ล่างนั่น
ยังไม่ลูกค้า
เอารถมาท้องเอารถมา
บ่แม่นหลานเด้ลูกสาวเด้
ลูกเรานะแม่เอ้ย
ฮะ
ลูกเรานะ
ลูกสาวเด้
เอากันโดนหลายปีแล้วฮะก็ไม่ลูกเหรอ
แล้วได้ว่าช่วงโควิดนี่แหละ
อยากได้เนี่ยเอาเขาเนี่ยเนาะอยากได้เนี่ยเนาะ
เอ้ยบ่แม่นแหละ อันนั้นสองพันสิบเอ็ดแม่
สบายแถว
สองพันสิบเอ็ดเริ่มช่วงวิทย์
อ๋อ
เดี๋ยว
เออได้ส่งวิทย์แหละเนาะ
แม่น
สิบเก้าสามเอ็ดมันส่งวิทย์อยู่เออเออแม่นแหละเออ
อืม เออ
สองพันเอ็ด
มันนี่แม่นสองพัน
โควิดกำลังสิหมดพอดี
อืม
โควิดมันสองพันสิบเก้า
มานามัน มานามันสองพันสิบเก้าอันนี้สองพันเอ็ด
มันมาเมื่อวังสองพันสามโควิดนี่
จะสี่ปีได้สั่ง
เออ
จะถูกต้องแล้ว
ได้ผู้เดียวนี่
แม่น
ผู้เดียวนี่ผู้เดียวนี่เออได้ลูกยากอึดลูกเนาะ
เออเอาน้ำแดงอีกสามขวดเด้อเอาน้ำแดงสองขวดก็ได้
การนั่นก็เป็น เว้าก็ง่ายเป็นลูกเมียเนาะได้ของเรานี้นี่นะ
อืม
อันนี้นี่นี่
อย่าวางกันที่เราเมียเจ้าอายุเท่าไหร่
นั่นนั่นแหละ
น้ำเขียวอีกนี่
นาย แต่แม่อีหลานเนี่ย
ผู้นี้สี่สิบปลายนะ
เออ อะไรของมัน
ตอนเพิ่นเขาก็เอากับ
สี่สิบปลาย
โอ้แม่นแม่น
สามสิบปลาย
มันเลยมีผล
เขียว
เกี่ยวอยู่
น้ำแดง
อืม
สองแดงแดง
เออเดี๋ยวเขาก็ใหญ่แล้ว
เขานี่ก็เอากันเป็นสิบกว่าปีจะได้มีลูกอันนี้ฮะก็ได้มีลูกยากกันนี่ได้ผู้เดียวนี่ก็แล้วเลยผู้
อืม
ไปลูกเขาหกปีหกปี
มีอีก
นี่นี่นี่
ปลายแล้ว
มันเป็นน้ำสุขภาพส่วนหนึ่งเนาะ
เก้ากว่าปีเขาเอากันเนี่ย
สบายสี่
ในโทรศัพท์เขาโฆษณาว่าบ่ได้ลูกยากมีนั่นนี่นี่ให้เขาบอกนะ
น้ำเขียวสาม
<laughs> แม่น
เอากันยังจักสิว่าแนวใด
แต่คนหน้าตาดีได้เนาะ
ได้แนวข่อยแนวข่อยนั่นได้ลูกสี่ท้ายปีหัวปีแม่ได้ลูกหลาย
ตาแล้ว
อ่าเห็นบ่
ท้ายปีหัวปี
คอยผัดบ่ได้แนวนะ
ได้อีนี่นะมันเป็นหนังแล้วก็มีน้องกินนมน้ำกัน
แดงสามเรือ
เออ
เอาโอเคคุยกับไอ้ คลิปนี้เป็นคลิปคุยกันเด้อพี่น้อง <laughs> คุยกันกับไอ้แล้วมัน
ได้ลูกที่ข่อยนะ
เอ้า
แล้วมันลูกค้าแล้วมาซื้อของ
ไล่สดบ่นี่นะ
ท้ายคลิปไปพร้อมเด้อ
เขาละลมกันไปเลย
บ่เป็นหยังดอก
เป็นทั้งลมกับธรรมชาติ
เอาเดียวเอาเดียว
อ่าขอบใจเด้อคำพูดเด้อเดือนสามสามคำมานี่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 
เออธรรมชาติ เออ เออ
ไปโลด
จักเห็นไอ้เด้อบ่เด้อไปไปเบิ่ง
พี่น้องมันมา
ไปเวียกไปงานน่ะบ่ได้ว่าน่ะ
พี่น้อง เออ นี่ไอ้เรามานั่งเด่นน้ำพี่น้อง
ยังเดินทางมาใหม่ทางคำ
มีลูกอีหละ
อ่
น้อง
ได้ลูกน้อย
<laughs> ลูกน้อย
า
กี่ปี
โอเคนะแม่เนาะ
บอก ใครประตูเล่าว่ามันนี่
เออ พี่น้อง
นักบ่
รูปรอเดี๋ยวมาขาย
ว้าวนี่มันเห็ดทางนี่มันไว
มาซื้อข้าวปุ้น <laughs> ข้าวปุ้นทลาว่าท่านพี่น้องข้าวปุ้นเปล่าน้ำมันต์เลยขายวันนี้แค่กินหยังครับวันนี้ครับอ่ามันมะขามส้มคือมะขามหวานครับ หวานเด้อเออใส่ต้มไก่คืออีแซ่บเนาะต้มไก่หวานไปเลย <laughs> เปลี่ยนเป็นต้มไก่หวาน กินข้าวสามัคคีนะแม่หมอนเด้อ <laughs> ว่านมาแล้วลูกแม่หลานเจ้าเอิญมากินน้ำแน่ที่กินนี่บ่ดัน
กินข้าวกินน้ำบ่มานาบ่
อืมอันใดก็ไม่ได้
ข้าวบ่มานาน่ะ
<laughs> กินมาม่าหมดสองงอมาม่าหมดสองงอ
นะพี่เอา
กินข้าวนะแม่หมอนเด้อพี่น้องเด้อพร้อมหน้าพร้อมตากัน
มาแม่ดาวมากินข้าวมา
อืมแม่น้อยหมดแล้วบ่
ยังอยู่ได
อ๋อเราเฮ็ดใหม่น่ะเนาะอ๋อแค่ว่องเออเออ
ยังทันเทเฮ็ดใหม่
ออกมาเล่นให้มันเล่นจักหน่อยพี่น้องอืมจังซั่นติแม่
เออ
อืมพี่น้อง
ผู้เฒ่าคนเล่า
อืม <laughs> เอาใหม่ดูแม่ เอาใหม่จักรอบดูครับกบบ่มีปากนาคหยังเกาะ
เดือนสามออกใหม่สามคำกบบ่มีปากนาคบ่มีหุกขี่หัวจิไข่เป็นดอกพักหนอกล่ามขึ้นข้างแม่ม่านท้องแวบ
ครับ <laughs> ข้อย ข้อยมักแต่โตนาคเนี่ยนะแม่ม่านทองแวบ
เออ
ข้อยมักแต่โตม่านโตนาคเนี่ยนะ <laughs> นาคบ่มีกำลังกินข้าว
เป็นยังน่ะบ่มีหกสี่มันเป็นยังน่ะว่า
เออ เออธรรมชาติของคนเนาะ
นั่นน่ะ
เออ พี่น้อง เอ้ย แม่เฒ่าข้อยนี่สุดยอด
ผู้ได้ได้ดอกกันหัวจิไข่นั่นคือว่าป๊าดมันเป็นหางยาวดีพิเศษเลยแหละในมือนี่
เออแม่นแม่นแม่น
เลยไปม่านเป็นยังคือท้องแวบอันนั้นบ่เข้าใจ
อืม
มันแวบโอ้โหมันแวบมันแวบแป๊บเดียว
เอามัน มันผิดธรรมชาติของคนเราเนาะ
อืม
มันก็เลยเป็นจั่งซั้น ความหมายของเพิ่นน่ะ
ในมือนี่นะมันสิแวบตอนเลิกๆคนสงัดนะบ่ฮู้เมื่อแต่ว่าท้องเป็นเว้ยแต่ผู้ผู้มานี่ก็ได้
แม่นครับ แม่น อืม
แล้วมันแวบยามใด
มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นตาเงิดว่าซั้นซะ เอาเด้อเฒ่าเด้อ มันก็มีมื้อขายดี มื้อขายบ่ดีเนาะ
มือขายบดีก็นอนเว้นพี่น้อง
<laughs>
ลูกค้ามาแล้วก็สั่งๆ
เออ บัดมื้อมันขายดีนี่ ก็ ก็มันสิเงียบเหงาแหน่จักหน่อย คือว่าช่างเพิ่นเมียหมดเนาะแม่เนาะ ช่างอ้อมแอ้มแถวนี้เพิ่นเมียหมด
เอาบุญมันมีงานบุญ
มีงานบุญงานหยังนำพี่น้อง
สร้างที่นอนเนี่ยเด้อจ้าที่นอนเลยเด้อเมื่อได้จากรับแล้วของเงียบก่อนลูกค้ามาแล้วพูดเอาเด้อบ๊ายบาย
เออ เออ เอา ลาพี่น้องซะซั้น โอเค